เอาละครับ ต่อไปนี้คุณเพลินจะเป็นคนสรุปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ให้พวกเราได้ฟัง
ล่ามโซ่ไอ้ลูกเขยจอมหื่นของเธอไว้เลยนะ
หัดดูแลลูกสาวตัวเองให้อยู่ในโอวาทก่อนเถอะ
ยายน้ำเหนืออุตส่าห์ได้คนดีๆมาแล้วยังไม่ไหวมีมารผจญ
ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอกเนอะ
ใช่ แล้วไง
นำเชื้อโรคเร็วๆมาสู่ครอบครัว ไม่ไหวลามไปทั่วก็เพราะพ่อแม่ดูแลไม่ได้เรื่อง
อย่างน้อยๆมันก็ไปหาของมันมาเองมันไม่ได้แย่งคนอื่นเขาทั้งที่ที่ตัวเองอ่ะมีผัวอยู่แล้ว
ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สรุป ว่าเป็นฝีมือของใคร แต่ที่แน่ใจ ก็คือ ต้องมีคนใน ที่ให้ความร่วมมืออยู่แน่ เพราะฉะนั้นในวันนี้ ผมจำเป็นจะต้อง ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างแต่ทั้งนี้ บุคคลที่ผมปรับเปลี่ยน ไม่ได้หมายความว่าเป็นบุคคลที่ต้องสงสัย แต่ผมจำเป็นจะต้องป้องกันเอาไว้ก่อนตามกฎของบริษัท เชิญเพลิน ทุกคนก็ได้เห็นแล้วนะครับหากใครมีอะไรสงสัย หรือว่าขัดข้องจะถามหรือว่าแย้งก็เชิญได้ตอนนี้เลย
คุณอาครับ เอ่อ คุณอาจะย้ายผมไปดูแล ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์นะครับ
ใช่
ได้ยังไงครับคุณอา นี่มันงานคนละส่วนเลยนะครับ
งานลูกค้าสัมพันธ์น่ะเป็นงานที่หัวหน้าฝ่ายทุกคนก็ต้องแวะเวียนไปทำกันอยู่แล้ว
ผมไม่ทำหรอกครับ ผมเก่งเรื่องกระจายสินค้า แต่ให้ผมไปทำงานปัญญาอ่อนแบบนั้น ใครก็ทำได้นะครับ
คุณหัสดีครับ คนอื่นก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันครับ เพราะเรายังหาหนอนบ่อนไส้ไม่เจอ
ไม่เจอได้ไงครับตำรวจก็สงสัยนินอยู่อะ คนในโกดังทำไมไม่ไปเล่นงานมันล่ะครับ มาเล่นงานคนอื่นเขาทำไมอะ นี่ผมอุตส่าห์เสียสละเวลามาช่วยงานด้วยนะครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้นต่อไปนี้ก็ไม่รบกวนเขาแล้วกัน คุณก็จะได้มีเวลาไปทำงานให้กับบริษัทคุณเองด้วย โอเคตามนี้นะครับ เลิกประชุม
เปลี่ยนทีมบริหารก่อนดีไหมคะ น้องจะได้มีเวลาไปดูแลลูกเขยบ้านนอก
เห็นนะครับแยกย้ายไป อ่ะคุณ
คุณแม่ครับ คุณแม่ คุณแม่ครับ คือ คุณแม่เชื่อผมเถอะนะครับ ผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยนะครับ ให้ผมกลับไปบริหารงานที่เดิมนะครับ คือ ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นแล้วนะครับคุณแม่ ตอนนี้ออเดอร์ก็เข้ามาเพียบเลยอะแล้วถ้าเกิดให้ผมออกตอนนี้เนี่ย ทุกอย่างมันจะพังนะครับ
เรื่องนี้คงต้องแล้วแต่คุณสุพจน์เขานะ
แต่ว่าที่ผมมาที่นี่เพื่อมาช่วยคุณพ่อกับคุณแม่เลยนะครับ
งั้นเดี๋ยวฉันจะให้เด็กมาช่วยจัดการเรื่องค่าชดเชย แล้วก็ค่าเสียเวลานะ นาขอตัวก่อน
BUGABOO อินเตอร์